สำออยให้ลูกกินนมนะสำออย อ่ะไปหาแม่สิไปหาแม่ไปไปไป
มันหมาอยู่ร้านเนี่ยนี่น่ะ เอาบ่เราให้คนอยู่แต่ว่ามีคนจองไว้แล้วเขาต้องมัดขามัดข้อมันไว้อยู่ เอาไปตัว มันหมูอยู่ลูกมันกันนั่นล่ะบักคุณน่ะกับลูกมัน
สำออยให้ลูกกินนมนะสำออยสำออยอย่าทำอย่างนั้น ให้ลูกกินนมก่อน
เพื่อนมองค้อน
ลูก9 ตัว <laughs> นอนปีนความปีนหงายก็มีโอ้ย สำออย สำออยสำออย สำออยสำออย
กินอยู่
สำออยไปกินนมลูกหมดเลย
ให้มันกินโลดมันจะได้ให้นมลูกมัน
โอ้
หนาแดนมาได้แหนน้ำโมเลย
โอ้ ปีนความปีนหงาย
หนาแดนมาคือไม่ได้กินเลย
<laughs>
นมทะยาน นมทะยานต้องสับไงเนาะ โอ้ยเขาแหงเบิดแล้วมากินทอเขาน่ะ
มาสิมานี่มานี่มา ดูไอ้ตัวนั้นลงกลางถาดนมเลยนะคะ ลงกลางถาดนมเลย <laughs> ดูดิ <laughs> ลงกลางถาดนมเลย
อุ้ยนั่งมันเขาไปเรียนใน
<laughs> นางลงเลียเลยนะคะเลียเลย
สัญชาตญาณเดี๋ยวมันก็
เอาคนไหนนอนลงนี้ ให้ลูกกินนม
ไปไหนไปไหนมานี่มานี่แม่อยู่นี่ไม่ไป กลับมากลับมา กลับมากลับมา ออกกำลังกายนะคะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ตัวไหนกินเก่งก็จะอ้วนนะคะตัวไหนกินเก่งก็จะอ้วนเอ้าไปแล้วไปแล้วโอ้ มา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 กินนมนี่ มีโอเอานมมาให้อีกหน่อยแล้วมีโอ เร็วมากินนมมา มาเร็วมามา เอาลงไปกลางนั่นละ มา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  มานมมาเร็วมา โอ้ยลงลงเลยนะ มันหนาวด้วยนี่มันหนาว
บอกยายไปกินข้าวสิข้าวแห้งหมดแล้วนี่แมงวันก็ตอม
ยาย
แม่ไม่นั่งไล่แล้วนะนี่
แม่เสาหัวมา
มียายกี่คนล่ะ
ใช่เสาหัวพี่ยาพี่ยายเสาครับ
เอามามามากินมากิน
ยายเสาอยู่ไหนอ่ะครับ
เอาอย่าตกไปทางนู้นอย่าลงไปอย่าลงไปโอ้ย มันสิตกเลยนะ
ตกให้หน้าเลย
อืม
แล้วมันไม่เห็นอ่ะเอ้ยอย่าไปอย่าปีน
กินล้างบ้านสิ
ลูกเยอะค่ะไม่มีน้ำนมไม่พอ ต้องให้อาหารเสริมอาหารเสริมนะคะ ไม่ไปไม่ไปไม่ไปอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ตากแดดแล้วถ้าหนาวก็ตากแดด เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ แฟนคลับนะครับแฟนคลับครอบครัวแม่สำออยนะคะ เดี๋ยวเจอใหม่ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ อ้วนไม่ไป ไหนเอานมมาให้มันหรือเปล่าอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ปีนกันละ โอ้เดินมาจะกินหม่ำหม่ำเหรอ หม่ำหม่ำเหรอมีสี ต่างกันด้วยนะคะสีต่างกันด้วยอุ้ยเดินมาหาอุ้ยสงสัยมันหิวอ่ะปุ้ยมันหิวมันมาปีน
ก็มันหิวไงก็บอกว่าเอานมให้มัน
ไปเอาไปซื้อนมมาให้หน่อยโอ้โอ้โอ้
นมมีแล้ว
เอามาเอามาโอ้ยตัวอ้วนไหนจะไปไหนกัน
มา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 
มันกินอยู่ครับแม่มิวให้มันกินเมื่อวานนี้
เอามามามา มาเร็วมากินนมมา มาเร็วมา เอาลงไปกลางนั่นละ มา มานมมาเร็วมา โอ้ยลงเลยนะ มันหนาวด้วยนี่มันหนาว
บอกยายไปกินข้าวสิข้าวแห้งหมดแล้วหนีแมงวันก็ตอม
ยาย
แม่ไม่นั่งไล่แล้วนะนี่
แม่เสาหอมอ่ะ
เอามียายกี่คนเหรอ
ใช่เสาครับพี่ยาพี่ยายเสาครับ
เอามากินมากิน
ยายเสาอยู่ไหนอ่ะครับ
เอาอย่าตกไปทางนู้นอย่าลงไปอย่าลงไปโอ้ย มันสิตกเลยนะ
ตกให้หน้าเลย
อืม
แล้วมันไม่เห็นอ่ะเอ้ยอย่าไปอย่าปีน
ลูกเยอะค่ะไม่มีน้ำนมไม่พอ ต้องให้อาหารเสริมอาหารเสริมนะคะ ไม่ไปไม่ไปไม่ไปอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ตากแดดแล้วถ้าหนาวก็ตากแดด เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ แฟนคลับนะครับแฟนคลับครอบครัวแม่สำออยนะคะ เดี๋ยวเจอใหม่ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ